สวัสดีครับ หลังจากที่ผมกับภรรยาได้ซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันที่มาใช้นะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบกันมาก เพราะว่าเราชอบทานเฟรนช์ฟรายและชอบทานอาหารทอดทำอาหารเมนูต่างๆกันเนี่ยเรียกว่า เกือบทุกวันครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ในสังคมออนไลน์นะครับ เริ่มพูดกันมากว่าไอ้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย ใช้แล้วมีผลเสีย ก่อให้เกิดโรคต่างๆ อาจจะเป็นมะเร็งนะครับ ไอ้เรื่องแบบนี้เวลาเราฟัง มันก็หวั่นไหวนะครับ แต่วันนี้ผมมีคำตอบแล้วครับ จากผู้เชี่ยวชาญ แบบนี้ครับ นี่นะครับ รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ผ่าน Facebook ที่ชื่ออ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตนะครับ โดยอ้างอิงจาก medicalnewstoday.com นะครับ ระบุว่าการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะครับ ซึ่งอาจารย์บอกว่าไม่เป็นความจริง เพราะการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันในการประกอบอาหาร ผลมันจึงออกมาตรงกันข้ามด้วยซ้ำนะครับ ทั้งนี้เพราะการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันมาทำอาหารทอดนั้นนะดีต่อสุขภาพนะครับ การดีกว่าการทอดแบบจมในน้ำมันร้อน เนื่องจาก หม้อทอดเนี่ยใช้ไขมันน้อยมาก แต่ยังได้รสชาติและเนื้อสัมผัสของอาหารที่ใกล้เคียงกับการทอดด้วยน้ำมัน เพราะฉะนั้นคนที่กินอาหารที่ทำจากหม้อทอดไร้น้ำมัน จึงมักจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการควบคุมนะครับ และลดน้ำหนักตัว จากการลดการบริโภคไขมัน แถมยังเป็นเครื่องมือในการประกอบอาหารที่ลดอุบัติเหตุจากการกระเด็นของน้ำมันทอดอาหารได้อีกด้วยนะครับ ที่สำคัญอาจารย์ยังบอกไว้ว่านะครับ หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยยังช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดสารพิษ ในกลุ่ม อะคริลาไมด์นะครับ กลุ่มอะคริลาไมด์นะครับ ซึ่งการทอดอาหารด้วยน้ำมันท่วมและก็ใช้ความร้อนสูงมากนั้น สามารถที่จะสร้างสารประกอบที่อันตรายแบบนี้ขึ้นได้ แต่ว่าอาจารย์ก็บอกนะครับว่าการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยก็มีข้อเสียเช่นกัน เพราะอาจเป็นการส่งเสริมให้พวกเราเนี่ยทานอาหารกลุ่มของทอดทั้งแป้งและเนื้อติดมันมากจนเกินไป เพราะมันไม่มีโทษนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพ และการประกอบอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย สามารถที่จะสร้าง ไฮโดรคาร์บอนนะครับ และสารกลุ่ม Heterocyclic Amine ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ Heterocyclic Amine นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อเนื้อสัตว์ได้รับความร้อนสูงๆนะครับ และมีส่วนเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ด้วยเช่นกัน โดยสรุปแล้วนะครับอาจารย์บอกว่าแม้ว่าการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนั้นจะทำให้ได้อาหารที่ดีต่อสุขภาพ มากกว่าการทอดแบบจมในน้ำมันท่วมแต่เราก็ยังควรจะจำกัดปริมาณที่จะกินอาหารทอดเหล่านั้นทั้งหมดด้วย รวมทั้งควรจะกินอาหารที่หลากหลายทั้งในเชิงของชนิดอาหาร และทั้งวิธีการประกอบอาหารด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดสมดุลของอาหารที่จะรับประทานในแต่ละวันนะครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เจตมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลนั้นเป็นประโยชน์กับพวกเราครับ เมื่อเราได้รับคำยืนยันนะครับแล้วก็ได้รับคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญคืออาจารย์เจตแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทานอาหารอย่างสบายใจแล้วก็ทำอาหารอย่างสบายใจจากหม้ออบไร้น้ำมันนี้นะครับงั้นวันนี้ก็ถือโอกาสจัดไปอีกสักเมนูหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับเฟรนช์ฟราย พวกเราชอบทานยี่ห้อนี้ครับทานแล้วค่อนข้างจะอร่อยกว่ายี่ห้ออื่นๆ ถ้าชอบนุ่มหน่อยนะครับก็ประมาณ18นาทีนะครับแต่ของผมนะประมาณ20นาทีมันมีทั้งนุ่มแล้วก็บางชิ้นที่โดนไฟแรงหน่อยก็กรอบครับอร่อยมาก ทั้งกรอบทั้งอร่อยทานกันเพลินเลยล่ะครับผมกับภรรยา2คน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ คงจะได้รับประโยชน์บ้างขอบคุณมากครับสวัสดีครับ